สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้คุณป้าขาเลาะนะคะ มาเลาะแถวแถวบ้านเนี่ย มันก็อยากจะเลาะนิดนึง ก็เลยมาดูพาคุณผู้ชมมาดูวัดสมาน วันนี้วันธรรมดา นะคะ ก็จะเงียบเงียบเหงาเหงา ป้าก็ไม่กล้ามาวันเสาร์อาทิตย์ป้าไม่รู้ว่าคนเยอะหรือเปล่า แต่ว่าธรรมดาวัดเนี่ย ต่อให้จะเป็นวันธรรมดาก็ยังมีคนใช่ไหมป้าเนาะใช่ไหมคุณลุงเนาะ
อืม
แต่วันเนี้ย เงียบ ตรงเนี้ยก็เงียบ เงียบเงียบไม่มีผู้มีคนเลยจ้ะ ตายประเทศ พี่น้องจ๋าดู เงียบมากเลยจ้ะ ป้าไม่ได้ลงนะเพราะว่า ป้าก็กลัวแหละ ป้าสูงวัยแล้วนะคะ เป็นกลุ่มเสี่ยงก็เลยไม่อยากจะลง แต่เดี๋ยวเนี่ย ธรรมดาเนี่ยตรงเนี้ยคู่คนจะขาค่ำไปหมด ยิ่งวันเสาร์อาทิตย์ยิ่งไม่ต้อง พูดถึง ดูวันนี้ดิ เงียบเหงามากเลยจ้ะ ขับรถเข้าไปสบายๆเลย อยากจะซื้อของอยู่ แต่ก็คง ไม่อยากจะลงด้วย ไม่กล้าลง ร้านรวง ปิดเงียบเลยจ้ะ เสาร์อาทิตย์ป้าไม่กล้ามา ป้าไม่รู้ว่าคนเยอะหรือเปล่านะ อันนี้พามาดู สงสารพ่อค้าแม่ค้ามากเลยจ้ะ ร้านเนี้ยน่าแวะ ร้านอะไรนะ20 บาทนะ ชอบไปไหนก็อยากแวะแต่ร้าน20 บาท ร้านนี้ขายผัก ผักถูกมากเลยอย่างละ20 20โอ้โห
ดอก ดอกอะไรดอกหอมอะ
ดอกหอมกำ
มัดบลำละ20 บาท
ละ20เอาไปผักที่ไหนมาขายถูกขนาดนี้เนาะ
อืม
20 บาท20 บาท มันก็ขายได้นะดูดิ ร้านรวงเงียบ ก็มีร้านค้าอยู่นะ แต่ว่าไม่มีคนพี่น้อง เดี๋ยวไปดูตรงองค์พระพิฆเนศ ว่าจะมีคนหรือเปล่า ธรรมดาแค่ถ้ามีคนนะ ตรงนี้ก็ รถวิ่งไม่ได้อย่างนี้หรอก คนนี้แน่นไปหมด
มะพร้าวอ่อนเผาไหม
อยากกินเหมือนกันนะ ไม่ได้กินนานแล้วนะโหมีมะขามหวานด้วย เห็นช่องนั้นลงมะขามหมูอยากกิน มากเลย
อืม
<laughs> มะขามหมู เงียบจ้ะไม่มีจ้ะดูดิตรงเนี้ยพระพิฆเนศองค์ใหญ่ ก็ไม่มีคน ก็ออกเลยออกเลยนะคุณลุง ช้างหิวใหญ่แล้ว สงสัยคนเมื่อกี้ไปอ๋อมันไม่ใช่เนาะน้ำอยู่บางค้า
อะไร
ที่บอกว่าไปเก็บกระถินมาให้ช้างกินเปล่าอ่ะ
<laughs> ไกลเกิน
อยู่ บวชหลวงพ่อโต
นี่ก็กินกระถินนะเนี่ย
เออจะเห็นมันกินกระถินไงก็เลยบอกว่าเออใช่คนนั้นแล้วนึกขึ้นได้ว่าโอ้ที่เราเห็นนั้นมันอยู่บางค้า บวชหลวงพ่อโตก็เงียบ แต่ก็มีคนอยู่ โควิดทำถ้าขนาดนี้พี่น้องเอ้ย ไป เดี๋ยวค่อยไปโควิดหายแล้วค่อยมาใหม่ เอา ไม่กล้าลงไปจ้ะไม่อยากเสี่ยงภัยนะคะ ขอบพระคุณที่รับชมนะคะแล้วพบกันใหม่กับคุณป้าขาเลาะสวัสดีค่ะ